สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ด2ตัวบนรู้ก่อนรวยก่อนให้ก่อนออกค่ะ สูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น2สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็น10ล่างบวกหน่วยล่างบวก10บนบวกหน่วยบนบวกหลักร้อยค่ะ สูตรที่2ค่ะจะเป็นหลักพันบวกกัน2ครั้งบวก10บนบวกหน่วยบน2ครั้งค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะ เอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น0บวก6บวก1บวก2บวก0ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ9ค่ะ สูตรที่2ค่ะจะได้เป็น5บวก5บวก1บวก1บวก2บวก2ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ16ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข6ค่ะ เลขเด็ดที่เราได้นะคะก็จะได้เป็น 91 16 และ 96 ค่ะ ที่เราได้ตัวเลข 3 ชุดนะคะ ก็มาจากการจับคู่นะคะของตัวเลขท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเด็ด 3 ชุดค่ะ และเลขที่เข้าในงวดที่ผ่านมา 2 ตัวบนนะคะ นั่นคือ 96 ค่ะ ก็เป็นตัวเลขในสูตรนี้นะคะ ที่เข้าเต็มๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณ 2 ตัวบนรู้ก่อนออกรู้ก่อนรวยก่อนในงวดที่ 16 มิถุนายน 2565 ค่ะ ก็ทำการคำนวณให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 0 บวก 2 บวก 9 บวก 6 บวก 1 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 18 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 8 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 9 บวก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  6 บวก 6 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 48 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 8 นะคะ เลขเด็ดที่เราได้ในสูตรนี้นะคะ นั่นคือ 1 4 1 8 8 8 8 4 และ 48 ค่ะ ตัวเลข 5 ชุดนะคะ ก็มาจากการจับคู่จากทั้ง 2 สูตรค่ะ นั่นคือ 1 8 4 8 ค่ะ จับคู่ไขว้กันบนล่างเพื่อหาตัวเลขเด็ดค่ะ ก็จะได้เป็นเลขเด็ดทั้งหมด 5 ชุดค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะ จะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆสูตรใหม่ๆเลขเด็ดปังๆเลขตรงชัวร์ๆให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย